สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้พามาชมคาวาซากิ ที เอช นะครับสองเจ็ด จริงๆมันไม่ใช่ ที เอช แต่มันเป็น ที เจ นะเนี่ย เออ โมเดลมันเป็น ที เจ นี่หว่า <laughs> แต่มันตีแบรนด์อิเซกิมาตัวตนคือคาวาซากินะครับคุณผู้ชมคาวาซากิ ที เจ สองเจ็ด แต่อิเซกินี่ซื้อไปไปเปลี่ยนสีใส่ลานทด นะครับเปลี่ยนสไตล์แฮนด์ เนี่ยแฮนด์นะครับเปิดเป็นสีเขียวปิดเป็นสีแดงคันเร่งใช้หัวแม่โป้งบังคับแบบนี้นะครับค้าง นะครับนี่นี่นะครับ นี่อิเซกิ ซี เจ สองเจ็ดศูนย์ เบนซินสองจังหวะยี่สิบเจ็ดซีซี ตัวนี้มีที่มาที่ไปเดี๋ยวขายถูกให้แจ้งราคาก่อนนะครับ เอาไปเพียง สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ รวมส่ง สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ เพราะว่าลูกค้าเอามา turn นะครับในการ turn ของเขาเนี่ย พี่เขาบอกว่าเขาซื้อไป อันนี้เป็นครั้งแรกนะพี่ๆที่ผมรับซื้อ turn เครื่องนอก หมายถึงว่าเครื่องจาก ที่อื่นที่ไม่ใช่ของทรัพย์ศิรินะ นี่เป็นตัวแรกเลยตั้งแต่เราเปิดร้านมานะครับพอดีว่า เอ่อเฮียเขาขอขอเราก็อ่าโอเคช่วยกันนะครับ เขาบอกว่าซื้อไปแล้วใช้ได้ครั้งเดียว ไม่เหมาะกับงานตัวเองมา turn เป็นแขนอ่อน ตัวนี้เราก็เลยทำการล้างแล้วก็ตรวจเช็คใหม่หมดเลยนะครับผ่าตรวจเช็คใหม่ให้หมดเลย ก็จึงได้มาเป็นตัวนี้ เนื่องจากต้นทุนที่ไม่สูงมาก เราก็ขายในราคาที่ไม่แพงมากนั่นก็คือ สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ รวมส่งให้ นะครับเป็น ยี่สิบเจ็ด ซีซี ตัวนี้ตอนนี้ณตอนนี้นะคือผ่านเกณฑ์มาตรฐานของเราเรียบร้อยแล้วนะครับโดยการผ่าเช็คอะไรให้ใหม่หมดละ นะครับเอา เดี๋ยวลองฟังเสียงดูเอาพี่เจมไปไหนแล้ว น้ำหนักไม่มากนะครับสี่โลกว่าๆเองนะครับดึงเบา ดึงเบาเสียงค่อนข้างนุ่ม เอาเปิดสวิตช์ก่อนคุณพี่ ดันให้เป็นสีเขียวนะดันให้เป็นสีเขียวอ่ะโอเค ลากออก เนี่ยที่ มันจะนุ่ม อ่าเป็นรางเบา อ่าดับเครื่องดึงใหม่ดูครับ นะครับของแถมก็จะได้เป็นใบมีดสายสะพายนะครับ เนี่ยนะ ก็เจ้าของเดิมเอาไปไม่ช้ำอ่ะ เขาใช้ครั้งเดียวแล้วไม่ถนัดกับงานที่สวน ก็เลยขอ ขอ turn กับเราได้ไหมเป็นโช้คออโต้ด้วยนะครับ เวลาเล่นตอนเช้าปั๊มแยกน้ำมันก็กดเข้าไปแป๊กหนึ่งแค่นั้นเอง แล้วเวลากดคันเร่งโช้คมันจะเด้งออกมาอ่ะพี่ลองกดคันเร่งให้หนะครับ กดคันเร่งครับ เห็นไหมฮะอ่าประมาณนี้ไม่งงนะเล่นไม่ยากไม่ยากนะครับตอนนี้ก็คือผ่านการตรวจเช็คสิบรายการจากทรัพย์ศิริให้เรียบร้อยแล้วนะครับบวกประกันให้หนึ่งร้อยยี่สิบวันและดูแลให้ตลอดอายุการใช้งานนะครับ ถ้าเกิดใช้เยอะผมผมก็ไม่เอานะครับแต่นี่เฮียเขามาไกลแล้วก็อ่ะช่วยกันช่วยที่ช่วยได้ก็นี่คือประวัติศาสตร์เลยนะ ไม่ค่อยได้ซื้อเครื่องข้างนอกเข้าเลยนะครับ ครับมันเรามีเหตุผลของเราอยู่ก็เลยตัวนี้เป็นตัวพิเศษแต่ซื้อมาไม่ไม่แพงเทิร์นไม่แพงก็ บวกกับตรวจเช็คกับของแถมแล้วเราก็เหลือนิดหน่อยก็เป็น สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ นะฮะเล่นได้เลยครับตัดหญ้าให้วัวตัดคันนานี่มันมากเลยอ่า ใครชอบสไตล์นี้จัดไปนะฮะ สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทครับสวัสดีครับ